สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็คือมาแกะพัสดุสารพัดพัสดุแล้วก็ ซื้อเหมือนถูกหวยแต่ได้ค่าจ้างวันละ300ซื้อของไปละ500อีก200คือเป็นหนี้ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นหรอกทุกคนก็คือของที่บ้านมันหมดแล้วไงถามว่าของอะไรนี่ตั้งใจนี่คือซื้อของมาให้แมวไม่ได้ซื้อของมาให้ตัวเองอย่างใดเลยลูกหลานเราต้องมีของไว้เล่นเนาะเราจะขาดเหมือนบ้านเขาไม่ได้เพราะตัวเองเป็นคนมีบุญแต่กำบังหรือกำบังที่มีบุญสั่งมา2อันได้แค่อันเดียวสั่งวงลีได้มาวงกลมอันเดียวของก็ไม่ครบนะเดี๋ยวนี้สั่งของยากลำบากเหลือเกินร้านเขาก็ขยันลืมแล้วกันเนาะเราสั่งของชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าคาดอะไรนะที่ลับเล็บวงลีกับไม้โลเมลไม้โลเมลไม่ได้ไม้โลเมลที่บ้าน หายใช้คำว่าหายหมดแล้วพัสดุชิ้นต่อมาไม่รู้บ้านไหนซื้อกาแฟทีละยังไงแต่บ้านนี้ซื้อละกาแฟทีละครึ่งปีคือเราต้องดูแลกันทั่วถึงเมื่อกี้ของให้แมวแล้วอันนี้ก็คือของให้ยายเนาะคือแม่ก็คือเป็นเบาหวานเนาะทุกคนเนาะตอนเช้านางก็จะต้องกินกาแฟก็เลยจะไปเลือกซื้อกาแฟจังได้เนาะก็คือต้องเลือกกาแฟที่ไม่หวานเลยก็ไม่แซ่บเนาะก็คือเอาหวานสัก50สั่งในออนไลน์มันถูกกว่าอันนี้ได้มาตอนโปร99เนาะแบบ33หรือเปล่า336ใช่ไหม ห่อหนึ่งมี27ซองเกือบครึ่งปีนะไม่ธรรมดาแม่กินกาแฟทีนึงโอ้ยเงินกระเป๋าแทบหมดเลยนะจ่ายทิ้งแต่ว่ามันก็คุ้มถือว่าสุขภาพแม่ <laughs> แต่ล่าสุดที่ไปหาหมอเบาหวานขึ้นนะ130หมอถึงขั้นโอ้โหยายกินอะไรมาและของชิ้นต่อมาก็คือจากผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาให้ก็มาลุ้นๆต่อมๆว่าข้างในนี้คืออะไรกันเปิดมาด้วยความไม่รู้และนี่คือสิ่งแรกคือตอนแรกก็งงว่าอันนี้คืออะไรหลังจากที่ไปศึกษาแล้วคุณผู้ชมบอกมาว่านี่คือที่ลับเล็บแมวอ๋อ แต่มันดีมากเลยนะคุณผู้ชมข้างล่างก็คือสามารถเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะถ่ายรูปได้มันพองสง่าขึ้นมาเชียวเนี่ยเวลาออกไปทริปออกไปไหนเนี่ยเอาไปถ่ายรูปนี่เป็นไงล่ะอันนี้ของแมวนะไม่ใช่ของคน และของชิ้นต่อมาอยากจะบอกว่าชอบมากเลยไม่รู้แมวชอบไม่ชอบแต่ว่าท้ายคนนี้นะคือชอบเนาะถึงแม้ในการตอบมันจะดูยุ่งยากไปสักหน่อยแต่ชอบค่ะของเล่นแมวไอ้วงกลมนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนี่เพิ่งบ่นไปใช่ไหมว่าเราสั่งไอ้มา2อันแต่ว่าร้านก็ส่งให้อันเดียวคุณผู้ชมก็เลยนี่สั่งมาให้อีกอันนึงเป็นวงลีเฮ้ยใช่ๆอันนี้เขาเรียกว่าวงลีเราก็ไปดูนะเอ๊ะเหมือนของจะไม่ครบหรือเปล่านี่ของไม่ครบจริงด้วยนี่สั่งของตัวเองก็ไม่ครบนี่ของผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ทางร้านเขาก็ส่งให้ไม่ครบเราสั่งร้านเดียวกันไปเนี่ยทุกวันนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนี่ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะของชิ้นสุดท้ายอันนี้คือเป็นอีกวันหนึ่งนะทุกคนแม้เสื้อจะใส่เหมือนกันแต่ก็คือคนละวันของชิ้นนี้ก็คือซื้อมาสนองตันหาแมวจริงๆไม่มีของท้าแต่ยังได้ก็คือเราสมนาคุณแมวเราที่เป็นเด็กดีเหลือเกินแต่กว่าจะแกะได้นั้นร้านห่อมาให้เหมือนซะถุงขยะเชียวเนาะนี่มองหาตั้งไกลแต่ไม่เจอตั้งไกลมือฉีกเอาเลยหน้าตาแกทำหน้าตาทุเรศเหมือนกันนะเนี่ยฉัน เออ อันนี้ของทาสว่ะเอ้ย แต่ว่าอันนี้นี่คือของแมวซื้อมาสงสัยจะเอาเก็บไว้เช็ดรถด้วยอันนึง ก็คืออยากจะมาอาบน้ำให้แมวก็เลยซื้อผ้าสีเหลืองๆนี้มาด้วยเนาะ มาทำเป็นผ้าเช็ดตัวแบบผืนเล็กดูน่าจะซึมน้ำได้ดีเนาะเพราะว่าผืนใหญ่นะหายไม่รู้อยู่ไหน แม่เก็บดีมากเลย ช่วง2-3 เดือนมานี้คือเตรียมอุปกรณ์อาบน้ำให้แมวแต่ยังไม่ได้อาบน้ำให้แมวสักทีจนแมวเป็นขี้เรื้อนขี้ราแล้วตอนนี้นี่อันนี้ก็ของแมวย่าแมวซื้อมาปูแต่ก็คือมีแค่เจ้าเสี่ยวฟูกินตัวเดียวเฮ้ยอันนี้ก็คือซื้อมาหาหวีผมนี่แหละเฮ้ยมันเหมาะมากเลยนะทุกคนไม่ต้องใช้แล้วแมวเอาไว้ให้ทาสใช้เองนี่แหละรอบนี้ก็แอบมีกังวลนะเพราะเราสั่งของกระจุกกระจิกเยอะแยะมากมายเลยไม่คิดว่าเขาจะแพ็คให้เราครบไหมปรากฏว่าเขาแพ็คให้เราครบนะทุกคนการถ่ายคลิปไม่ได้เป็นการอวดแต่อย่างใดแต่เป็นการบอกเขาว่านี่ฉันถ่ายคลิปบอกว่าเออฉันได้ของครบนะจากร้านเธอเนี่ยนี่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 สิ่งที่อยากได้มานานแสนนานนี่อันที่ให้น้ำแมวในกรง ถ้วยข้าวแมวในกรงแบบห้อยกรงดีมากเลยอันเนี้ยคิดถูกมากเลยที่ซื้อและในกล่องนี้ก็จะเป็นอันทำน้ำแข็งก็คือคิดมานานเหมือนกันนะกว่าจะได้ซื้อแต่ละอย่างเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าซื้อมาจะได้ใช้หรือเปล่าล่าสุดก็คือยังไม่ได้ทำน้ำแข็งเลยนะรอบนี้ก็คือโอเคได้ของครบกันทั้งบ้านตั้งแต่คนยันแมวยันแม่ยันทาสสบายใจ ไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye นี่อวดอวดแล้ว1 2 3 4 5 6 7นี่